สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมังงะเรื่องราวลับๆขององค์หญิงผู้เกิดใหม่นะคะ อี พี ห้า นะคะทุกคนไปเริ่มกันเลย วังหลวงห้องโถงใหญ่ของฮองเฮา ฮองเฮาเพคะ ข้าสั่งสอนบุตรไม่ดีเองเพคะ อี้เอ๋อหลงผิดไร้ศีลธรรม เป็นเพราะข้าไม่มีปัญญาอบรมสั่งสอนนางให้เป็นคนดีได้ ขอให้ฮองเฮาได้โปรดอภัยให้กับความผิดของนาของข้าด้วยเถิดเพคะ ฮึฮึ ทำเป็นพูดเหมือนจะช่วยข้า แต่ที่จริงแล้วกำลังเอาน้ำใส่ชักโครกมาราดมาสาดใส่ข้าต่างหาก ชุยหุยหุยชุยชุยหุยรุ่ยชุยหุยรุ่ย อ่านชื่อยากมาก ชุยหุยรุ่ย เออ ทำให้ชื่อเสียงของข้าเสียหายได้ในชั่วพริบตาช่างเก่งกาจจริงๆ เฮ้อ นี่น่ะหรอ เฉินเซียนอี้คุณหนูรองตระกูลเฉิน พะยะค่ะฮองเฮา งั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ ฮ่องเต้เสด็จ พร้อมกับองค์ชายใหญ่และองค์ชายสาม ขอฮ่องเต้อายุยืนหมื่นหมื่นปีเพคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เรื่อง เรื่องวุ่นวายเช่นนี้ก็เป็นเพราะคุณหนูรองตระกูลเฉิน เหตุใดถึงมีคุณหนูรองตระกูลเฉินถึงสองนาง ขอฮ่องเต้ เอ้า ชำเลืองมอง เฮ้อ ตกใจงั้นเหรอ เรื่องที่น่าตกใจกว่าน่ะอยู่ข้างหลังนู่น ข้าก็สับสนเช่นกันเพคะ พวกเจ้าไปเชิญคุณหนูรองเฉินมาที่อยู่ด้านในออกมาสิ โอ้โห คล้ายกับข้าจริงๆ ออกไป สะบัด ผู้หญิงที่ไร้มารยาทคนนี้มาจากที่ใดไหนกัน ฮ่องเต้อย่าเพิ่งโกรธไปเลยนะเพคะ ผู้หญิงคนนี้คือคุณหนูรอง เมื่อคืนตอนที่นางออกมาจากตำหนักองค์ชายใหญ่ยังสะลึมสะลืออยู่อยู่ข้าเห็นแก่ชื่อเสียงของตระกูลเฉินเลยยังไม่ประกาศออกไปเพคะ ทำได้เพียงรับปากกับองค์ชายหานว่าจะทำเรื่องหย่าให้เพคะ เฉินซิงเฉินชิงหยู เจ้าดูหรือยังว่าผู้หญิงคนนี้ใช่ลูกสาวของเจ้าหรือไม่ ทูลฮ่องเต้ ถึงแม้ข้าจะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เฉินเซียนอี้แน่นอนพ่ะย่ะค่ะ อ๋อเหรอ งั้นท่านขุนท่านหัวหน้าขุนนางก็หมายความว่าข้าใส่ร้ายพวกท่านอย่างนั้นรึ ข้ามิบังอาจ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เฉินเซียนอี้จริงๆพ่ะย่ะค่ะ ทหาร เข้ามา ลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปทุบตีให้ตายเพื่อไม่ให้ใครทำเป็นเยี่ยงอย่างพ่ะย่ะค่ะ เมื่อคืน คุณหนูพาตัวเข้ามาแล้วขอรับ คนขององค์ชายหาน องค์ชายหานคิดจะส่งข้าไปตำหนักองค์ชายใหญ่เพื่อทำลายชื่อเสียงของข้า ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะทำตามความปรารถนาของเขาส่งผู้หญิงของเขาไปแทนก็แล้วกัน คุณหนูปราดเปรื่องยิ่งนักขอรับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาถอนพิษให้เจ้าแล้ว เปิด แคะแคะแคะ ท่านพี่ซือหานช่วยข้าด้วย ข้าคือซู่เอ๋อเองเพคะ ซู่เอ๋อ เฮ้อ น้องสามช่างเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ชื่อเสียงก็มีแล้ว ภรรยาก็มีแล้ว ไม่ต้องไปสู่ขอคุณหนูรองที่ไม่ได้เรื่องแล้ว แถมยังได้คุณหนูสามตระกูลเฉินที่แสนฉลาดมาเป็นสนมรองอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือเอาความผิดที่โสโครกมาโยนใส่หัวองค์ชายใหญ่อย่างข้า เจ้ามันเห็นแก่ตัวจริงๆ พี่ใหญ่ พี่เข้าใจผิดแล้วพ่ะย่ะค่ะ ท่านพ่อท่านแม่ได้โปรดตัดสินแทนลูกด้วยเถิดพ่ะย่ะค่ะ ช่วยคืนความยุติธรรมและชำระล้างความผิดให้คุณหนูรองเฉินด้วยเถิดพ่ะย่ะค่ะ องค์ชายใหญ่พูดได้ดีมาก ตรงกับที่ข้าคิดพอดีเป๊ะ คุณหนูรองเฉิน มีสิ่งใดต้องการพูดกับข้าหรือไม่ ท่านพ่อผู้ที่ซึ่งเย็นชามาตลอดแม้กระทั่งกับลูกชายอย่างพวกข้าก็ไม่เคยได้ยินเสียงที่นุ่มนวลเช่นนี้มาก่อน ข้ายังรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์นี้อยู่ เรื่องนี้ต้องขอให้ฮ่องเต้เป็นผู้ตัดสินแทนพ่ะย่ะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหนูรองเฉินช่างเป็นคนมีจิตใจเมตตาจริงๆ ฮ่องเต้เพคะ คุณหนูรองเฉินคนนี้มีความเฉลียวฉลาดและไหวพริบดีมากๆ ขนาดถูกใส่ร้ายว่าร่วมหอกับชายอื่นก่อนแต่งงาน นางกลับยังมีเมตตากับคนที่คิดใส่ร้ายนาง ข้าคิดว่าควรจะเลือกคู่แต่งงานให้นางเพื่อปลอบใจนางอีกสักครั้งเพคะ ข้าแค่อยากจะมีอิสระก็แค่นั้น ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะ ฮองเฮาพูดถูกงั้นเจ้ามององค์ชายไหนที่ดูเหมาะสมไว้ให้นาง ฮ่องเต้ลืมองค์ชายกู้ไปแล้วหรือเพคะ ถึงแม้ว่าองค์ชายกู้จะเดินไม่ได้ แต่เขาก็เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถ หาใครเทียบได้ยากนะเพคะ ใช่ใช่ใช่ ข้าลืมไปได้อย่างไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ หมายความว่าไงกันอะ หมายความว่าไงอะ ผู้หญิงไม่ได้เรื่องคู่กับองค์ชายพิการเนี่ยนะ โอ้โห มันช่างเหมาะสมกันที่สุดเลย แต่ข้าไม่แต่งได้ไหมอะ ฮ่องเต้เพคะ ข้าหัวหน้าขุนนางเฉินข้าทำให้ชื่อเสียงของคุณหนูรองต้องเสื่อมเสีย วันนี้ข้าจะมอบบุรุษที่เพียบพร้อมชดใช้ให้เจ้า เจ้าคิดว่าเช่นไร เอ่อ ช่วยจะช่วยตั้งใจฟังข้าสักหน่อยได้ไหม จบแล้วนะคะทุกคน อี พี หก หน้า อี พี หก เราจะต่อให้ประมาณตอนเย็นๆนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเสียงแหบแล้วก็หิวข้าวมากนะคะทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอไปกินข้าวแล้วก็ เอ่อ ขอไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาลงให้ทุกคนนะคะ ประมาณเย็นๆค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ